มาก็เรื่องของคุณเศรษฐา
เศรษฐาทวีสินอ่า
อ่าตรงจะมาเสียท่าคุณพิชิตหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยไม่คือหาเรื่องหาเรื่องอ่ะ
ใครหาเรื่อง
คุณเศรษฐาน่ะ
หายังไงฮะอ๋อเป็นถึงการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานใช่ไหม
ก็เรื่องนี้ก็หนแรกก็ก็คิดได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็ไปตั้งจนได้แม่
อ่าใช่ใช่ใช่ เออบาง
แต่อย่างว่าเออต้องเห็นใจกันเหมือนกัน
บางบางบางทีก็ไม่ใช่มีทางเลือกมากนะอาจารย์นะ
อ่า คิดอย่างนั้นแล้วกัน
เออถ้ามีทางเลือกก็คงอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เออ เออเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเนื่องจากที่ขึ้นมาเนี่ยสงสัยท่านไม่ได้เลือกเองอะนะ
อ่า
พอท่านเลือกเองท่านก็คงจะเลือกไม่ตั้ง
แต่ท่านก็ต้องรับผิดชอบโดยการที่เขาเป็นคนเซ็นใช่ไหมฮะเรื่องเรื่องนี้
อ่าเพราะนั้นผมเนี่ย มองไม่ไม่มองกฎหมายเป็นหลักกันในบ้านเมืองนี้นะ
ครับครับ
มองการเมืองเป็นหลักกันนะ
ครับ
เมื่อไม่ได้ตั้งเองแล้วจะหลุดได้ไงอ่ะ
เมื่อไม่ได้ตั้งเองจะหลุดได้ยังไงเอ้า
ก็จะหลุดได้ไงอ่ะ
ก็เป็นคนเซ็น ต้องรับผิดชอบเปล่าอาจารย์
อะไรนะ
ก็เป็นคนเซ็นคำสั่งต้องรับผิดชอบไหมครับ
ผมไม่ ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นกฎหมายใหม่เรื่องกฎหมายจรรยาบรรณนะ
ครับ
แต่ผมยกตัวอย่างให้อันแล้วกัน
ครับ
จำได้ไหมสมัยป๋าเปรมอ่ะ
อ่าตอนไหนครับอาจารย์ครับ
ตอนเป็นรัฐบาลครั้งสุดท้ายอ่ะ พรรคประชาธิปัตย์ร้อยที่นั่ง
อ่าตอนที่ก่อนจะบอกว่าพอแล้วลูกอ่าครับครับ
อ่าแล้วก็ตั้งก็ตั้งโอ้พรรคประชาธิปัตย์ที่ได้รับเรวอร์ดสูงแต่ว่าไม่น่าเชื่อ
ครับ
คนเป็นเลขาพรรคนะวีระมุสิกพงศ์
ครับ ใช่ใช่ใช่
ได้แค่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอ่ะ
อืม
ถามว่าทำไม ก็ติดคดี หมิ่นพระบรมเดชานุภาพอยู่ในการหาเสียงไง
ตอนนั้น ตอนนั้นคุณวีระด้วยใช่ไหมเจอใช่ไหมอืม
อ่าคุณวีระที่หาเสียงให้คุณพรเทพเตชะไพบูลย์
เตชะไพบูลย์อ่า
อ่าตอนหลังก็เลย อ่ารับประกาศลาออกคล้ายๆคุณพิชิตนี่แหละ
ครับ
แต่คุณปริมเห็นสะเทือนอะไรเลย
อ๋ออาจารย์จะบอกว่าเรื่องเรื่องอย่างนี้ถ้าดูจากประวัติศาสตร์การเมืองนะยังเชื่อว่าน่าจะ
อ่ามันมันมันไม่
น่าจะไม่กระเทือนสำหรับคุณเศรษฐา
มันเคยมีคดี
ครับ
มันเคยมีเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆคล้ายคลึงกัน
ครับ
เอาว่าอ้างอิงได้
แต่ว่าตอนนั้นไม่มีศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมอาจารย์
มีตุลาการรัฐธรรมนูญแต่ไม่มีกฎหมายจรรยาบรรณตรงนี้ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่อืม
แต่เนี่ยกฎหมายจรรยาบรรณเนี่ย มันเป็นเรื่องความคิดว่าจะเห็นว่าเป็นอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหม
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้พอมาพูดถึงเรื่อง เรื่องไอ้ความเห็นเนี่ย
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยความเห็นไม่มันไม่เคยเป็น เก้าศูนย์นะ
อ่าเริ่มปีเก้าสิบแต่ว่ารอบที่ผ่านมาคุณเศรษฐาห้าสี่ไหมผมก็หวาดเสียวน้อย
ส่วนมากก็ห้าสี่หกสามอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เพราะนั้นมันแสดงว่ามันออกได้หลายทางอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ผม แทง อ่าอะไรปานตลก
โอ้อาจารย์มั่นใจมาก
อ่า ผมคิดอ่าคือ เวลา พออายุมากแล้วยินดียินดีหน้าแตก
เออใช่
อ่า
นะต้องมีประสบการณ์เยอะอายุเยอะยังไม่เป็นไรให้ต้องฟันธงได้อาจารย์สุขุมนะผิดก็ผิดก็คือถูกถูกก็คือถูกอาจารย์
อ่าอ่า อันนี้ว่าไม่ใช่เชียร์รัฐบาลหรอก แต่ดูมันมันมัน
ครับ
ดูทางการเมืองอะนะ
ครับ
ก็พูดกันตรงๆอะ ทางกฎหมายเนี่ยมันจะแปลงไปทางไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับ เราอยากตีความไปข้างไหน
ครับ